ไปยังรักกาลี บักปีที่บอกไปซื้อ ที่ขอตายข้าวง ตั้งแรงคงให้กำลังเจอ ก็ตอบแทนพระคุณยิ่งเนอเติมความสุขเจอด้วยเสียงแคนเสียงลา วีระพงษ์วงศิลป์ โบยบินจนถึงฝั่งฝันพร้อมด้วยเวลานำพาสังขารเลยไหวทำงานหกสิบปีกันยา อายุไอ้เกษมใจเหมือนนักเลงหมอสิหมอหา ขอแต่แฟนบ่ทิมบ่ปาวีระพงษ์สัญญาสิจนตายข้าวง พี่ขอสัญญา สิลำจนตายคาวง ขอกำลังแรงเจอ จากมิรักแฟนเพลงแฟนหมอลำ ผลงานใหม่ปีที่ยี่สิบเอ็ด ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมเจอมีรักแฟนเพลงแฟนหมอลำเด้อ ป้าผู้ไทย ป้าผู้ไทยจากดินแดนเทือกเขาภูพานอำเภอคำบงจังหวัดกาฬสินธุ์ มามอบข้อมูลความเสื่อนสลักคำคืนนี้ครับ เขาก็ต้องตัดออกตลกเขาก็ต้องตัดออกครับปีนี้ทีมงานศิลปินผู้ไทยนะครับเปลี่ยนโฉมใหม่ นะครับเพราะว่าที่เป็นด่านงานโชว์เห็นบอกคือเก่าแล้วก็ช่วงลำเรื่องเป็นหนังก็ได้เห็นลำเรื่องแบบนี้ขึ้นมาเพราะว่าแฟนคลับแฟนเพลงทางอีสานบ้านเฮาเปลี่ยนไปมีแต่เตยอย่างเดียวมีบ้านหนึ่งบอกว่าว่าต้องรับเสียแค่ผมเลยว่าหยุดก็เลยวางสิให้ ให้รับเตยอย่างเดียวผมเลยว่าก็ต้องจ้างรถแห่ซะผมเลยวางสิบักสองแสนสามแสนได้รถแห่แปดขั้นเพิ่นก็บอกอยากจ้างหมอลำคณะใหญ่ๆอยากฟังเตยผมเลยคิดว่าว่าทำโชว์ในลำเรื่องตะกอนอย่าเป่าครับกันแล้วกันนะครับจากเมืองในสีนี่โชว์เมืองบาดาลโชว์เมืองขอเป็นความเดินกันนะครับแต่ว่าเมื่อนี้นะครับขอบคุณนะครับได้รับเกียรติจากเพื่อนนะครับมาร่วมอาจอยในบทที่ศิลปินผู้ไทยเพื่อนก็มีพี่น้องผู้แปลกใจว่าถ้าย่างก้าวเข้ามากรุงเทพนะครับก็ต้อง เพื่อนพาอาศัยนะครับพ่อเอกชัยศรีวิชัยนะครับพ่อวีครับพ่อเอกจะเป็นเป็นเพื่อนกันเป็นเซียวกันและฤดูกาลหน้านะครับผ่าตัดอีกแบบใหม่โดยที่พี่น้องประกาศคิดว่าเวทีศิลปินผู้ไทยงานโชว์ศิลปินผู้ไทยนะครับบวกสองนะครับพ่อวีพ่อเอกผ่าตัดทุกสิ่งทุกอย่างในฤดูกาลหน้าคุยกันแล้วห้ามเปลี่ยนแปลงและต้องขึ้นไปอีสานอย่างเดียวสำหรับพ่อเอกเอาสมองพ่อเอกมาบวกกับสมองพ่อวีและทำวงปีหน้านะครับอยากมีแบบไหนเป็นแบบไหนคอยชมผลงานของพวกเราก็แล้วกัน ช่วงนี้พบพ่อกับพ่อเอกชัยศรีวิชัยครับ
ขอบคุณพี่น้อง ส่งเสียงนะ โอ้ยคือยางหลังยากหลายน้องพี่น้อง ครับขอบคุณหลายๆสุขสบายมันเสมอมันเครือเก่าเป็นจังไหนนอกขึ้นฮอดเอกชัยหลายๆอยู่บ่พี่น้อง ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับวันนี้ดีใจได้มีโอกาสมาหาเสี่ยวแล้วก็ขอให้ทุกคนมีความสุขกันมากๆเราจะร้องเพลงอะไรกันดีเสี่ยว
เพลงอะไร
เพลงหมอลำเหรอ
เอาเพลงอะไรเอาเพลงอะไร
มีเพลงอะไรได้บ้าง
จัดมาเลย
มา มาเลยมาเลยมาเลยลูก
ช่วงนี้ครับผมมอบความสุขให้พี่น้องแฟนๆกับสุดยอดศิลปินลูกทุ่งพ่อเอกชัยศรีวิชัย
เดี๋ยวเราจะมีเพลงคู่กัน ประมาณช่วงปีใหม่ ประมาณปีใหม่ เอาเพลงของยายสอน โอมาท่านนะ อะไรมามา โอมาท่านนะ อะไรมามาเร็วเร็วอย่าช้าเลยนะไม่นานหวนใหญ่คนไหนท่านนึกสนุกลุกขึ้นขยับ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 เข้ามาไว้ไว้ ตั้งวงกันไว้ตรงหน้าจะให้เอกชัยลาไปหรืออย่างไร ผมมาหลายคนกับนักดนตรีเพื่อนบ้านแฟนอย่านึกรำคาญไม่เลยฝ่ายใจ ที่มายืนรออยู่ที่ข้างรั้วเลยไอ้เหมือนมันโผล่ ไม่ดูข้างในจงเข้าไม่ดูว่าเขาอยู่หรือเปล่าถ้าได้ยินมาให้รีบออกมาไวไว น้องสาวตามเข้ามาให้พี่ด้วยอย่าปล่อยให้มามันกัด ขาของพี่นาย ของพี่นายที่เกี่ยวก็แม่อีแดงก็รีพี่เลยเอาไม้ทิ่ม ตามามันไป มามันไป มาของข้ามันชักดุสจริงด้วยมันชอบตัดแต่กาย ขาของพวกผู้ชายพวกผู้ชายที่ก็สวยเอ้ยเมืองก็สวยต่างผู้อาตัด ป่วยฉันเดินไม่ไหวฉันเดินไม่ไหว ต้องทานเดือนมันป่วยมันยืนเอามือกุม หามาประแทเป็นใคร โอมาทนาอะไรแม่มา มาทนา อะไรแม่มาเร็วเร็วอย่าช้าเลยนะไม่น่านวลใหญ่คนในท่านนึกสนุกลุกขึ้นขยับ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 เข้ามาไหวไหวบ้านพี่นั้นอยู่สุพรรณบ้านน้องฝากอยู่เมืองเพชรบ้านพี่นั้นอยู่สุพรรณบ้านน้องฝากอยู่เมืองเพชรแต่พี่อุตส่าห์มา เยี่ยมเธอรู้ไหม รู้ไหมอุตส่าห์มาเยี่ยม มาจากราชบุรีและอยากจะมาดู นาว่าใหญ่แค่ไหนว่าใหญ่แค่ไหนที่มาเยี่ยมเยือนจนถึงเรือนถึงบ้านน้องสาวอย่านึกรำคาญละที่เอกชัยตั้งแต่วันนั้นแม้ตัวฉันก็เลยเก่งก็เลยไม่โดนไป เยี่ยมเธออีกต่อไป มาทนาอะไรแม่มา มาทนาอะไรแม่มาเร็วๆอย่าช้าไม่นั่งไม่น่าหวนใหญ่คนไม่ทันนึกสนุกลุกขึ้นขยับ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 เข้ามาไหวไหว มาทนาอะไรแม่มา มาทนาอะไรแม่มาเร็วๆอย่าช้าไม่นั่งไม่น่าหวนใหญ่คนไม่ทันนึกสนุกลุกขึ้นขยับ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 เข้ามาไหวไหว พ่อเอกชอบเร็วๆนะครับก็แป๊บ เลิกงานดีไปอีสานเราเพิ่มกันได้พี่น้องเด้อ ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณเจ๊ก้อยอีสานลำเพลินด้วยนะครับ ยังมีต่อเหรอมีต่อ พระเอกนางเอกไปหมดเลยนะครับ
ไปกันต่อกับศิลปินลูกทุ่งนี่คือพ่อเอกชัยศรีวิชัยไม่อยากพกผีบ้า
ไม่อยากเอาเมียมาเลยงานเนี้ยไม่อยากเอาเมียมาเลยกลัวเพื่อนมันเย้ยกลัวเพื่อนมันเย้ยว่ากลัวเมีย ไม่จะไม่เอามาก็ไม่ได้เพราะว่าไม่มีเมียต้องขอเบี้ยเมียต้องขอเบี้ยเมียมาช่วยงานไม่อยากเอาเมียมาเลยแม่ทูลหัวเพราะทำให้ผัวรำคาญจะเมาไว้คลานจะเมาไว้คลานก็เกรงใจ จะคุยกับแม่ไม้ก็ไม่สนุกเมียตาลุกเป็นไฟต้องนั่งเป็นไฟต้องนั่งเป็นไฟตาลำคาญ ไม่อยากเอามาเลยแม่คุณน้อยอยากให้นอนอยู่บ้านมาแล้วรำคาญมาแล้วรำคาญไม่กวนใจ พอยกแก้วดื่มเหล้าเข้าไปนิดนึงเธอคอยสะกิดเอาไว้งานนี้เลยไปงานนี้เลยไปไม่ได้เมา ไม่อยากเอาเมียมาเลยงานเนี้ยไม่อยากพบเมียเลยเราเราไม่ได้เมาเราไม่ได้เมายังเซ็ง โอ้โอดเพื่อนเอออยู่ไม่ได้คืนอยู่ไปยิ่งเซ็งเมียบนเยงเยงเมียบนเยงเยงง่วงนอน เสียวลองไม่ได้บอก เอกชัยละ อันไหนผู้ใดได้อันเบิงละครไม่โคฟ้วนมนบอกครับพี่น้องพญายสอนปรบมือให้แน่
ตบไปนะครับ
ขอบคุณครับ
โอ้ดัง ดังมาแรง
เจ้าก็ว่าอีสานได้ คนไต้แต่ว่ามักคนอีสานก็เลยว่าภาษาอีสานเป็นพี่น้องก็มีเซียวอยู่อีสาน
ครับต้องยอมรับ
ครับ อ่าต่อไปก็ให้เพื่อนได้มีความสุขแล้วก็คิดว่าวงปีนี้อยากจะชื่นชมในเรื่องของ production ต่างๆแล้วก็โชว์พญานาคบอกว่าโคตรสวยจริงๆเสี่ยวสวยมากเดี๋ยวท่านผู้ชมจะได้ชมกันนะครับเอาเป็นนั้นว่าเราขออนุญาตก่อนแล้วก็ขอให้เพื่อนมีความสุขมากๆ
ขอบคุณมาก นะครับสัญญาแล้วนะ
เมียนครับปีหน้า
พระ ปีหน้า
ปีหน้าเรามาทำวงด้วยกันนะครับ
ใช่โอเคครับสัญญาครับ
ครับผม ขอบคุณท่านผู้มีเกียรติทุกท่านด้วยความเคารพครับครับครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับขอบคุณทุกแรงใจขอบ